แนวทางการรักษาแบบที่มีความสุขุม มีความต่อเนื่อง มีการลงลึกถึงต้นเหตุแบบยาสมุนไพรเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายสามารถเอาไปใช้บำรุงระบบภูมิคุ้มกัน ระบบร่างกายแบบองค์รวมอย่างได้ผล โดยที่จะมีความยั่งยืนกว่าการระงับอาการเป็นครั้งคราวไป เพราะว่าการไประงับอาการเนี่ย คือระงับอาการที่แสดงถึงการแพ้อย่างเช่น หลอดลมตีบ การที่เจอฝุ่นแล้วเกิดหายใจไม่ออกเราก็อาจจะต้องใช้ยาเพื่อเข้าไปขยายหลอดลมชั่วคราว แต่ว่าถ้าเราไม่รักษาที่ภูมิที่ไวเกินไปเนี่ยแล้วเราไปเจอสิ่งเร้าต่างๆ ซ้ำๆเนี่ยวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื้อรัง แล้วกลายเป็นว่าเจออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะแพ้ แล้วต่อมาเนี่ยสามารถจะแพ้แบบเรื้อรัง แล้วก็หลอดลมเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปร่างได้ ถ้าเกิดการที่กระทบต่อสิ่งเร้าแล้วแพ้ซ้ำๆอะค่ะร่างกายเขาก็จะพัฒนาไปเพื่อปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เขาต้องเผชิญ เพราะฉะนั้นการแก้ไขที่สาเหตุต้นเหตุด้วยการบำรุงภูมิบำรุงองค์รวมของร่างกายเนี่ยเพื่อจะไปสู้กับปัจจัยภายนอกที่สร้างความอักเสบสร้างความระคายเคือง ให้ร่างกายทนได้จนภูมิเขาไม่โจมตี หรือว่าไวผิดปกติเนี่ยถึงเป็นทางแก้ที่ยั่งยืนกว่า